สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 เดือน 11 ปี 64 ครับ มาทำการบ้านหุ้นประจำวันกัน ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็ร่วมทำการบ้านกันหลังตลาดปิดอย่างนี้ในทุกวัน วันนี้ตลาดเซ็ตนะฮะบวกไป 14 จุดถือว่าบวกเยอะเลยทีเดียวนะครับทำให้ได้แท่งเขียวยาวๆ ซึ่งเป็นแท่งเขียวยาวๆเงี้ยไม่ได้เห็นมานะหลายวันแล้วนะครับน่าจะเป็นเดือนแล้วด้วยซ้ำนะ แต่ก็เห็นยาวๆแท่งสุดท้ายก็นู่นวันที่ 5 เดือน 10 นะฮะอันนี้ก็ เกือบเดือนแล้วครับ วันนี้ นอกจากแท่งเขียวยาวแล้วตำแหน่งการยืนยังโอเคด้วยเพราะว่ามาปิดอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย EMA เราใช้ 5 วันกับ 10 วันนะครับ แท่งเขียวปิดอยู่เหนือเส้น เหลืออยู่อย่างเดียวคืออยากให้มาตามนัดนั่นก็คือGolden Cross ของ EMA ตอนนี้ยังไม่มานะครับ อาจจะต้องใช้แท่งเขียวหรือว่าตำแหน่งการยืนที่สูงกว่านี้สักหน่อยนึง EMA จะเริ่ม cross กันแล้วก็นั่นก็เป็นการ confirm buy signal ของ SET นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีจุด buy signal ในของ indicator ที่เราใช้นั่นก็คือ EMA 5 วันกับ 10 วันตรงนี้ ก็ลงทุนได้แหละ แต่ว่าอาจจะลงทุนแบบไม่ต้องหมดหน้าตักนะครับ ในตรงนี้ buy signal ใน time frame day ยังไม่มีแต่ผมเห็นอยู่ใน time frame 60 นาทีเกิดแล้วนะในตัวเซตตรงนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เกิดแล้วนะครับ เกิดมาตั้งแต่ช่วงเช้าๆแล้ว 11 โมงเนี่ยชัดละเริ่มชัดแล้วนะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ ก็ยังดีเขาเรียกว่าดีพอหายใจได้บ้างนะครับ ในหลายๆวันที่ผ่านมาไม่ได้ เจอตลาดอย่างนี้มาสักพักแล้ว เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ในรอบนี้ที่จะลงมาแค่ 1,600 กับอีก 7 จุดนะครับโดยประมาณนี้ครับนะครับ แล้วก็ ถูกก็จะเป็นฐานไปแล้วด้วยนะแถวๆ 1,608 จุด 1,607 นะครับแถวๆเนี้ย 2-3 วันแล้วยังกดไม่ลงต่ำกว่านั้นเท่าไหร่นะ โอเคในเซตตรงนี้เอาเป็นว่า ดีครับดูฟื้นดีขึ้นคำว่าดีขึ้นนะแต่ไม่ได้ดีขึ้นถึงขั้นเปลี่ยนแนวโน้มได้ในวันนี้เลยนะครับ อาจจะต้องอาศัยอีกสักแท่ง2แท่ง แล้วก็ต้องเป็นโมเมนตัมเชิงบวกเหมือนวันนี้ด้วยนะ ถ้าพรุ่งนี้ยังเป็นโมเมนตัมเชิงลบอยู่แล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ค่อยๆดูแล้วกันอย่าใจร้อนนะครับ มาดูหุ้นที่สแกนกันได้ก่อนนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าตลาดนะครับ วันนี้เทรดกันได้เลยเพราะว่าอาจจะเปิดต่ำด้วยแล้วมาปิดอยู่สูงนะครับ เปิดออกแดงหน่อยแล้วก็ ลงมานะครับ ลงมาที่ 1,600 กับอีก 7 จุดนะครับแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ดีขึ้นไปปิด 1,626 ก็ ถือว่าขึ้นไปหลายจุดเลยทีเดียวนะ ถ้าวัดจากตรงนี้นะครับ มันทำให้เราสามารถลงทุนได้ในหลายตัว มาดูตัวแรกครับ เป็นหุ้นเล็กๆครับ ชีวานะครับชีวะชีวานะครับมาดู สะกดตามนี้นะ ส่วนเรื่องของ พื้นฐานปัจจัยพื้นฐานก็ลองไปหาเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวของเราก็จะ ทำการบ้านให้เฉพาะในส่วนของปัจจัยเทคนิคนะครับ ก็เพื่อที่จะประหยัดเวลาแล้วก็ เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายนะครับเพราะถ้า เราไปทำปัจจัยพื้นฐานเพิ่มเติมมันก็จะทำให้ข้อมูลเราแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ แข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็ ในบางปัจจัยเราอาจจะ เล็งเห็นทำให้ นะครับบางทีเราก็เลือกที่จะลงทุนบางทีก็เลือกที่จะไม่ลงทุนก็ได้เหมือนกันเพราะว่า ปัจจัยเชิงเทคนิคอย่างเดียวบางทีมันอาจจะไม่เพียงพอก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับแต่ที่แน่วันนี้ตัวเนี้ยชีวะนะครับ ซึ่ง เกิด Golden Cross นะครับเกิด Golden Cross มา ตั้งแต่ก็ช่วงตลาดเปิดแหละนะครับช่วงตลาดเปิดแหละแต่ว่า volume ไม่สูงมากนะครับผมก็ไม่ได้เข้าไปนะตัวนี้นะครับก็เนื่องด้วยของ volume ในช่วงบ่ายก็ดีอะไรก็ดียังค่อนข้าง บางนะครับแต่บังเอิญในช่วง2 ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยการเรียงตัวของแท่งเขาเนี่ยเรียงไปใน pattern ที่ จะเรียกว่าตามแนวเลยตามแนวของ แนวโน้มของทางด้านEMA เลยเพราะว่า EMA เนี่ยเขาเชิดขึ้นหลังจากที่เกิด Golden Cross เนาะเพราะนั้นเราก็มองว่าแท่งเทียนของเขาก็จะเกาะเส้นนี้ไปแต่ว่า แท่งอาจจะไม่ยาวนะเท่าที่เห็นนะไม่ยาวครับค่อยๆเกาะไปเพราะฉะนั้น ก็อดทนถือรอแล้วกันแต่ผมไม่มีเพราะว่า ในเรื่องของวอลลุ่มเนี่ยผมอยากให้สูงกว่านี้สักหน่อยนึงนะครับผมก็จะดึงดูดให้น่าลงทุนมากกว่านี้หน่อยแต่ว่าก็โอเคละสำหรับตัวเรื่องของโมเมนตัมนะครับแนวต้าน 1.37 นะครับจุด stop loss มี 1.01 แล้วก็อีก 1 จุดตรงนี้จุด stop loss ใช้ 1.08 ก็ได้ผมว่าใช้ 1.08 น่าจะสวยกว่า นะครับทำให้ไม่ต้อง stop loss ลึกมากนะครับ มาดูตัวต่อไปครับตัวต่อไป อินทัศ นี้เราได้ลงทุนไปจริงๆนะครับตัวนี้ เราได้เพราะว่าเราสแกนเจอตั้งแต่แท่งนี้แหละ ก็พยายามจะดักกันแถว74 กว่าๆนะดักไม่ติดเราต้องมาเอา75นะครับซึ่งก็ได้ติดไม้ติดมือไป ในจำนวนหนึ่ง แล้วก็การ เรียงตัวของโมเมนตัมก็ต้องเรียงไปทางนี้แหละเพียงแต่ว่า แนวต้านของเขาเนี่ยนะครับแนวต้านมีอยู่ที่ 77.75 นะครับถัดจากปัจจุบันนี้ประมาณสัก2 บาทเพราะฉะนั้น รอบนี้เป็นรอบใหญ่ของอินทัชไหม ผมว่า ไม่ได้เป็นรอบใหญ่นะผมว่าน่าจะขึ้นไปได้แค่แนวต้านนะอันนี้ในมุมมองส่วนตัวนะครับ คือรอบใหญ่ของเขาเนี่ยเขาเคยเกิดไปแล้วนะครับเคยเกิดไปแล้วเพราะนั้นตัวนี้รอบเป็นรอบเก็งกำไร ทำรอบแล้วกันสำหรับตัว InTouch นะครับ โอเค ก็ลองดูนะครับมาดูจุด stop loss กันบ้างนะฮะ จุด stop loss 72.75 ครับใช้ตรงนี้ไปก่อนเนาะแล้วก็มีอีกแนวหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ยังเขียวต่อผมจะยก stop loss ไปที่1ไปที่ 72.7 73.75 นะครับแถวๆนี้นะครับแถวๆจุด golden cross ก็ลองเอาไปใส่แผนการลงทุนดูนะครับตรงนี้โมเมนตัมเชิงบวกมาแล้วครับเหลือแค่การเรียงตัวรันไปนะครับซึ่ง มันอาจจะไม่ได้เป็นแท่งยาวนะในช่วงท้ายๆเนี่ยมันยาวแค่ช่วงเช้าช่วงเดียวนะตรงนี้ครับก็ค่อนข้างแรงทีเดียวแล้วก็ ในระหว่างวันนี้ก็ค่อยๆไต่ไป นะครับค่อยๆไต่ไปก็ใจเย็นๆแล้วกันถือไปอย่างใจเย็นๆนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ แพน B วันนี้หุ้นของผมอาจจะไม่ใช่หุ้นที่ กระชากบาดใจอะไรมากนักนะจะเป็นหุ้นจะค่อยๆเรียงตัวขึ้นซะมากกว่า ตัวที่มันกระชากแรงๆหรืออะไรเงี้ยนะมันไม่ทันเพื่อมันไปดอยมันไปสูงแล้วครับมันไปสูงจนเราไม่อยากจะหยิบมาเป็นการบ้านแล้วในบางตัวนะครับ แล้วก็เอาหุ้นช้าๆมาให้ตรงนี้แล้วกัน นะครับ แนวต้าน 6.85 นะครับถามว่ามีอัพไซด์ไหม หลังจากที่ตลาดปิดตรงนี้ผมว่าก็เหลือไม่เยอะแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าในระหว่างวันเนี่ยเราได้ดักกันเข้ากันแถว 6.5 6.55 แถวเนี้ยนะครับกระดักติดกันบ้างไม่ติดกันบ้างแต่เห็นกันแถวๆเนี้ยนะครับตรงกลมนี้เพราะนั้นคนที่ดักติดตรงนี้ก็ยังบวกอยู่แหละนะครับยังบวกอยู่แล้วก็จุด stop loss นะครับผมให้ไว้ 6.25 นะครับแถวเนี้ยแล้วก็เป็นจุดที่แข็งด้วยนะ คือ ลงมาพักที่ 6.25 เนี่ยไม่หลุดมาหลายครั้งละครับแต่ถ้ามาแดมหนึ่งมันหลุดลงไปก็ผมก็ยอม ในตรงนี้ครับแล้วก็เป้าหมายของเราสั้นๆไม่ไกลมากในตรงนี้นะ อันนี้ ก็ได้สัก 6.8 ผมโอเคแล้วนะครับในรอบนี้สำหรับคนที่เข้าไปประมาณ 6.5 ตรงนี้ครับ ตัวแผน B ตรงนี้ ไม่ต้องไปเฝ้าอะไรมันมากนะครับไม่ต้องไปเฝ้าอะไรมันมากมันไม่เร็วขนาดนั้นนะครับ ก็เอาเวลาไป เฝ้าตัวอื่นก็โอเคอยู่นะผมว่าเฝ้าตัวอื่นไว้ก่อนได้นะครับเป็นหุ้นค่อนข้างช้านะครับแต่ว่ารอบของเขาชัดดีนะ ผมว่ารอบค่อนข้างชัดหุ้นช้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่ รอบเขาจะชัดนี่นะครับ นี่แผน B นะครับ ลองดูครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเฝ้ามากนักนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ แซมโก้ หรือว่าตัวสัมมกรนะครับ มาอีกแล้วครับตัวแซมโก้ก็ ดีดขึ้นมานะฮะมี buy signal ของ EMA ในส่วนของ time frame 60 นาที นะครับตัวนี้เราไม่ได้เทรดนะครับระหว่างวันเราไม่ได้เทรดเลยเพราะว่า ในช่วงบ่ายๆเป็นต้นมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว volume น้อยไปหน่อยนะครับ volume น้อยไปหน่อยเทรดกัน2ล้าน3ล้านหุ้นแต่ช่วงเช้า volume ดีนะ22ล้านหุ้น28ล้านหุ้นนะครับแต่รวมๆกันแล้วก็ หลายสิบล้านหุ้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าท้ายๆเนี่ยเทรดยากนิดนึงเพราะฉะนั้น ในตรงนี้ขอ ทำเป็นการบ้านเพื่อที่จะลุ้นว่ามันจะให้ค่อยไต่ run ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ run ไต่ไต่ค่อยๆไต่ไปเอาพอใจตรงไหนก็ขายตรงนั้น นะครับแต่เราไม่ได้มีหุ้นนะครับในนี้ลองเก็บไว้เฝ้าดูแล้วกันมีแนวต้านอยู่ 2.30 แล้วก็แนวต้านใหญ่อยู่ที่ 2.48 จุด low นะครับ stop loss นะครับ 1.82 ไม่ค่อยโอเคผมว่ามันลึกไป อีก 1 จุด stop loss นั่นก็คือ 1.92 ว่าใช้ 1.92 ไปก่อน ถ้าหลุด 1.92 ไม่คุยแล้วนะครับตัวนี้นะครับโอเคเป็น buy signal นะครับมีจุด golden cross มาเรียบร้อยสำหรับตัว แซมโก้หรือสัมมกรนะครับ โอเค เห็นกันนะครับนี่ครับ ลองเก็บไว้ watchlist ดูในวันพรุ่งนี้นะครับ มาดูใน time frame day กันบ้างนะครับมาดูใน time frame day กันบ้าง ก็อย่างที่เห็นว่า SET ใน time frame day ก็หลังจากที่โค้งคว่ำมาไปปลายเริ่มมีเถียงมาบ้างนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นแท่งที่ confirm การกลับตัวนะเพียงแต่ว่าเป็นแท่งที่พอจะหาหุ้นเทรดได้นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะพอได้ลุ้นกลับไปบ้างเรามาดูตัวที่สแกนได้ในวันนี้นะครับ BEC ตัว BEC ครับ ก็เห็นฐานแล้วล่ะนะครับมาดูฐานก่อนเลย พอจะมองออกว่าดิดอยู่ที่ประมาณ 11.8 ครับเป็นฐานในรอบนี้นะครับในรอบการม้วนกลับตรงนี้แล้วก็ราคาตรงนี้ยังไม่เกิด Golden Cross ของ EMA ด้วยถ้าได้อีกสักแท่งหนึ่งเกิดเลยนะผมว่านะ ตรงนี้ก็ ค่อนข้างน่าลุ้นเลยทีเดียว volume ก็ใช้ได้ครับ volume ตรงนี้ก็17ล้านหุ้นก็เทรดกันได้แน่นอน ในกรณีที่เขาม้วนกลับนะครับไปมองแนวต้านอยู่ประมาณ 14.4 ครับใช้มองแนวต้านนี้ก็โอเคแล้วนะ สำหรับตัว BEC นะครับ ก็เป็นสไตล์ของเราเราชอบหาหุ้นที่ มีแนวโน้มที่ว่า ลุ้นที่จะกลับตัวใหม่นะครับ ราคาก็ไปเก็บมาตอนที่ ชนแล้วดีดแต่ในกรณีที่มันไม่ไปตามคาดเนี่ยมันหลุด 11.8 เราไม่เอาแล้วนะครับ ถ้าหลุดยอมนะครับแสดงว่ามันทำโลใหม่แล้ว สำหรับตัวนี้ก็ BC เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ถ้าเซตขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้นนั่นแหละนะครับ มันก็พร้อมที่จะขึ้นเพราะว่าเขาลงพักฐานมาพักหนึ่งแล้วนะหาแท่งเขียวไม่เจอเลยนะครับ มีแท่งเขียวเล็กๆอีกแท่งหนึ่งซึ่ง ก็เป็นการบ่งบอกได้เหมือนกันว่าตรงนี้อาจจะเป็น เริ่มมีสัญญาณซื้อเข้ามีการซื้อเข้ามาแต่ไม่ได้เป็น buy signal อย่างชัดเจนนะ เนี่ยเริ่มมีซื้อเข้ามานะครับลองดูแล้วกันถ้ามันไปจริงราคาแถวๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็นราคาก้นกระทะเลยนะครับ ก็ตามนั้นครับความเสี่ยงก็บอกไปแล้วครับหลุด 11.8 คัดทิ้ง มาดูอีกตัวนึงครับ สวัสด์นะครับ สวัสด์ความจริงวันนี้ MTC ครับก็ไปดีนะครับแต่ว่าสวัสด์ยังไม่ไปเท่าไหร่นะครับหุ้นก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะอยู่ในธุรกิจกลุ่มเดียวกัน นะครับประเภทเดียวกัน กับ MTC แต่ MTC ไปละตัวสวัสด์ยังไม่ไปครับยังไม่ไปแล้วก็เจอฐานแล้วด้วยนะฮะฐานผมเห็นฐานของตัวสวัสด์แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตดึงลงมาหน่อยไกลไปหน่อย โอเค ตัวสวัสด์มีฐานอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยครับแข็งด้วยนะ 61.5 ขออภัยครับ 61.75 นะครับตอนนี้ก็พยายามทำตัวเป็นไซด์เวย์อยู่แสดงว่าตรงนี้ก้นเหวเรามองก็เป็นก้นเหวแล้วนะ ราคาแถว ตรงที่เขาไซด์เวย์ตรงนี้ผมว่าเก็บแล้วถือรออย่างใจเย็นของมีโอกาสก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่ วันใดวันหนึ่งเขาจะดีดกลับขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ความเสี่ยงในตรง แถว ฐานตรงเนี้ยผมว่ามันความเสี่ยงมันต่ำแล้วมันซับแรงขายไปพอสมควรแล้วหลังจากที่ลงมาค่อนข้าง แรงอยู่นะ 4-5 แท่งเนี้ยเหมือนจะแท่งไม่ยาวแต่ว่าตำแหน่งการยืนเนี่ยยืนต่ำลงเรื่อยๆแล้วก็ เหวอยู่เหมือนกัน <laughs> ลงเหวโอเคเรียกว่าไปเก็บมาจากก้นเหวนะหรือว่าก้นกระทะนะครับราคาปัจจุบันเนี่ย 64.75 เป็นราคาที่ก็น่าลุ้นนะครับถ้าไม่หลุด 61.75 หรือว่า ฐานล่างตรงนี้นะครับฐานล่างเส้น แนวรับตรงนี้ก็ไม่ต้องยอมถือไปครับมันจะไซด์เวย์ไปนานแค่ไหนก็ทนได้นะครับ มาดูแนวต้านนะครับขอบบนอยู่ประมาณ72ถ้วนนะครับ72ถ้วนเพราะนั้น upside มันมีแน่แหละแต่ขอให้มันไปเถอะถ้าเซ็ต ยังเป็นอย่างนี้ยังเป็นอย่างในวันนี้ผมว่ามันก็พร้อมที่จะเริ่มต้นรอบใหม่นะครับแล้วก็แท่งวันนี้มีจุด Golden Cross ของ EMA เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ volume ก็สูงเลยทีเดียวนะครับ volume สูงวันนี้แท่งยาวเลยทีเดียวก่อนหน้านี้มันจะไม่ยาวมากแล้วก็มีของวันที่29ก็ยาวนะครับแต่ว่าไม่เกิด buy signal แต่วันนี้ยาวแล้วเกิด buy signal ก็โอเคก็ขอให้รอบนี้เนี่ยมันไปเลยแล้วกันคงไม่อยากให้มา sideway อะไรตรงนี้นานมากนักเนาะ แล้วก็เป็นหุ้นใหญ่ด้วยถ้าดัชนีขึ้นตัวนี้ก็น่าจะไปตามนะครับ ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าน่าสะสมไว้นะครับแล้วก็เป็นไปตาม สไตล์การลงทุนแล้วก็เป็นไปตาม buy signal นะครับของ indicator เราก็ครบถ้วนในทุกตัวที่เราเอาการบ้านมาฝากในวันนี้แล้วครับก็ชอบก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ไปทำการบ้านกันต่อ แล้วพบกันใหม่ในการบ้านวันถัดไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ